สวัสดีค่ะพ้อกันอีกคือเก่าเนาะค่ะ กับป้าบนคนอีสานเมื่อนี้ป้าบนคนอีสานได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณตาบุญค่ะ คุณตาบุญเพิ่นฝันเห็นนกค่ะ นกผีค่ะ เขาสิ่งเพิ่นค่ะ เพิ่นไปดัก เข่าสองโตวพร้อมกัน พ่อยุกขึ้นเฮ็ดตาแดงใส่เพิ่นเบิดทั้งสองโตวค่ะ สู่หน้าเพิ่นค่ะ จ้องหน้าเพิ่นตาแดงจึ้งครึงเพิ่นว่าค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณตาบุญสิให้โชคให้ลาภกับท่านผู้ชมทางบ้านแนวใดค่ะ ไปเบิ่งเอานำกันเนาะค่ะ กับความฝันของคุณตาบุญค่ะ
ค่ะตาบุญสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณตาบุญค่ะ
หวัดดีหวัดดี
ค่ะวันนี้ก็ได้ลงมาติดตามเรื่องราวความฝันกับตาบุญเนาะค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นฝันเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นสิฝันจั่งใดก็ให้ตาบุญนี่เล่าความฝันให้ท่านผู้ชมทางบ้านเราฟังเนาะค่ะ ตาบุญนี่ฝันจั่งใดค่ะ
ฝันว่าไหลหางซิ่งนก อันแม่นนกขุมมันมันถือทีเดียวสองโตเลยนะ
อ๋อ ค่ะ
มันก็เดียวเบิ่งเจ้าของไม่ได้เจ้าของสิไปเอามัน
ค่ะ
ตามันแดงยังคืงทั้งสองตัว
อืม
ตานุกนี่แดงจึงคืง
เออ
ปกติตานุกบ่แดงเนาะ
บ่แดง
อันนี้คุณตาเพิ่นกับฝันว่าตานุกแดงจึงคืง
เป็นสองตัวบ่คุณตา
สองโตว
ถูกนำกันอันหนึ่ง
ผู้หนึ่งแม่หนึ่ง
ถูกนำกันด่างเดียว
คือนำกันนางเดียว
โอ้ เข้าไปสงสัยเพิ่นสิย่างพร้อมกันไปเนาะ
อืม
อืม ค่ะ แต่ว่าห่างนี่เรายามกลางวันหรือยามยามมื้อเช้า
ยังเว้นนะอะไรยังเว้นสิ
อื
ในความฝันนี่ไรยังเว้นเลย
ม
เอออะไรยังเว้น
ค่ะ
เขาเป็นครูเนาะ
เขาเป็นครู
ตัวใหญ่บ่นกขุม
ห่วยมีแต่ตัวมันงามเด้
อื
อืม
ม
เจ้าของก็ดีใจอยู่ว่านกโอ้มันถือทั้งสองตัว ที่แรกคือว่ามันบ่มีหยังนะ
ดัง
ค่ะ
ค่ะ
บัดไปเอาสิ่งขึ้นมา
บ่เห็นบ่
มันใบตองก็ได้เนาะครับ
อืม
มันเป็นลมพัดพร้อมนะ
ค่ะ
ห้วยเขาอยู่ทั่วไอ้นกว่ะ
อืม อัน อัน อันว่าซิงนี่มันสิเป็นอันโก่งโก่งเป็นตานางนางเดะเนาะ
เออโป่งๆ เออ
ที่ ที่เพิ่นเขา เขาถักเนาะ
เออ เขาถักเขาสาน
อืม เขาก็เอิ้นซิงเนาะค่ะ ซิงดักหนูเนาะ โอ๊ยดัก
อืม
ดัก ดักนก
รักรักนก
อืม ดักนกค่ะ
บาดนี้พอยกขึ้นมาแล้วเห็นนกได้จับบ่คุณตา
เลยถือขึ้นมาทั้งสิ่งเลย
อืม
ดีใจ
อืม
ถอดถือขึ้นเลย
ถือขึ้นมาเลย
บานนี้ในสิ่งนั่นก็มีใบตอง
มีใบตองนำ
ใบตองนี่ห่อนกไว้
เออใบตองกับนกปนกันเลยนะ
ปกไว้
อ๋อ
เพราะว่า ตอนไปไล่มันมีลม
ค่ะ
ลมตีไปตีมาก่อนว่า
อ๋อ
ล่มอวนใบตองเขาไปน้ำกัน
เอออวนใบตองเข้าไปหา
อัน
สิ่งคือกัน
ดักซิ่งไปนี่ก็จั่งไปไล่แถว ๆ ทางนอก
เออก็ย่างบริเวณ
อืม เพิ่นก็สิได้เข้ามาหม้องที่เราเฮ็ดทางไว้
เออ
อ๋อ ค่ะ อัน
บัดนี้พอยกขึ้นแล้วไปจั่งใดต่อคุณตา
เศร้า
เซาฝัน
ก็ฝันฝันแค่นั้นนะ
ก็
ก็
อืม
รู้เมื่อเลย
หาเมื่อก็หาเมื่อเลย
อืม
แต่ว่าในความฝันนั้น โอ้ ดีใจอย่างคักเลย
ดีใจ
โอ้ หมานแล้วเดะนี่ว่าติคุณตา
อืม
ได้นกคุ่ม
เออนกขุมสองตัว
สองตัวแต่ว่าผิดแปลกที่ว่านกคุ่มนี่มันตาแดง
เออ มันตาแดง
อืม
ตาแดงผิดปกติ
ตาแดง เอ้า เวลาเราไปถอดสิ่งไปยามนะความหมาย
ค่ะ
อืม
มันกึ่งขึ้นมาใส่สองตัวตามันแดงจัดขนาดนี้
โอ้ โอ้เพิ่น เพิ่นแนมเบิ่งนี่สิ
มันแนม
แนมเบิ่งคุณตานี่
อ๋อตาแดง
เออ
โอ
น้กสองตัวสู่หนาแม่นบ่
อ๋อ
เออ สู้หน้า
ปกตินกสิย่านบ่สู่หนาเนาะ
เออนกสู้เออ
ค่ะ
ถ้าบ่แม่นในความฝันนกย่านคนสิหวนหาหาหม่องออก
ค่ะ
อันนี้กึ่งกึ่งหนาใช่เลย
มันว่าสิเอามัน คือมันกึ่งใส่เรานะสองตัว
กึ้งใส่จ้องเลย
อืม
จ้อง
จ้อง
โอ
เรา
หน้า
้
ค่ะ
ตาแปลกเดะเนาะ
แปลกอยู่
เอ
แปลกตรงที่ว่าตากระแดงพร้อม
แต่ว่า
ตาแดงแต่เก่า
อืม
ตาแดง
นี่นกตาแดงนี่มีแต่นกผีเท่านั้นแหล้วตาบุญ
เออ
เนาะ
เนาะ
มันบ่มีเดะนกตาแดง
นนกตาแดง
ค่ะ
ๆ มันบ่มี
ๆ ถามกันน้อยๆส่ำตานกขุมธรรมดานี่ล่ะแต่ว่าหั้น
โอ้แต่ผิดแต่
อืม
แดง
ว่ามันแดง
แต่ว่าตาเพิ่นหั้นแดงแรง
เออ แดงแรง
แดงซ้ำบ่หนำตามึงกึ้งไซใส่เราอีก
เออมันกึ่งใส่
โอ
ถ้าเป้ รียบใส่แนวอื่นคือมันสิสู่เฮาแม่นบ่
เดี๋ยว เออมันแหนใส่เรานะ
อ้อ
ค่ะ
แหนสู้หน้า
คันเป็นงูคันกึ้งแนวนี้ฉกเลยล่ะเนาะ
ค่ะ
นี่ผิดแต่ว่าเป็นนกเนาะคุณตาเนาะ
ค่ะ
แม่น
คันแต่เก่าคันว่าตาแดงนี่ก็นกผีนั่นล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าพอติดซิงแล้วคุณตาก็ได้จับขึ้น ยกซิงนั่นขึ้นเบิ่งอยู่
อืม เบิ่ง
แต่ว่าก็บ่ได้บายตัวนก แต่ว่าได้จับแต่ซิง
เออได้จับได้สิ่งขึ้นมา
อ๋อ
ค่ะ
โอ้ หมานแล้วตั่วมื้อนี้ในความฝันก็ยังดีใจหุ่ม ๆ อยู่
ค่ะ
สองสองตัวนี่ก็จ้องพร้อมกันบ่
พร้อมกันมันก็เดียวเบิ่ง
อืม
เฮี้ยงกันอยู่
อืม
เฮี้ยงกันแนมแนมใส่ใส่เลย
แนมใส่ใส่เราเลย
เฮ็ดตาบักใหญ่กึ่งใส่
เออ ตาแดงจึ่งครึ่งทั้งสองตัว
ค่ะ
แต่รู้จักว่าผู้หนึ่งแม่หนึ่งนะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ ในความฝันนี่ คุณตานี่ไปกับไผ ไปห้างซิง
ผู้เดียว
ไปคนเดียว
ไปผู้เดียว
อ๋อ
ไปผู้เดียวก็ไปพ้อนกตาผีเนาะ
ค่ะ
เออ
นกตาแดง
กึ่งใส่
ค่ะ
สิแปลว่าจั่งใดล่ะ
ตาแดงๆ อืม
บัดนี้คุณตานี่คันฝันแบบนี้นี่ นกสองตัวนี่ นกสองตัวนี่ก็เป็นสองอยู่แล้วล่ะเนาะคุณตาเนาะ
เออเป็นสอง
แต่ว่าบัดนี้คุณตานี่สิตีเป็นตัวเลขตัวใด ให้ท่านผู้ชม FC ทางบ้าน
อันเว้า ตามอันนี้ แปดคันว่าว่าแปดคันเอาตัวอื่นใส่เดะ
ค่ะ
ค่ะ
แปดสองเจ็ดสอง
8272
เออหนึ่งหนึ่งสิก็ผ่านไปได้
ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะ เพราะว่า
827211
เออ
เพราะว่านก
สามหางเนาะคุณตา
นกมันก็น้ำหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
เออ เออ
อื
เนาะ ค่ะ 11
ม ค่ะ ๆ คุณตา
ถ้ามันไปออกแปดหนึ่งกับเจ็ดหนึ่งก็ได้คือกัน
อื
ค่ะ
ค่ะ
ม
แปดสองเจ็ดสองหนึ่งหนึ่ง
เออ
ถ้าสามตัวคุณตาจะเอาตัวไรเขาตีเป็นสามตัวนะคะ
คันสามตัวคุณตาสิเอาตัวใด
ห้าแปดสองนี่นะ
ค่ะ
582
อืม
ค่ะ
เพราะว่าจับจังสี่บ่ค่ะ
เออ เพราะว่าเราได้จับมือนะ
เรา เราได้จับยกเนาะค่ะเนาะ
อื
เออ
คุณตาเพิ่นก็ฝันว่าได้จับยกขึ้นเนาะ
ม
มือมือกะหาอยู่เนาะ
มือ
ค่ะ
คันสองตัวนี่ก็ 82 71 11
หนึ่งหนึ่ง
อื
ค่ะ
ม ค่ะ ๆ ฝัน ฝันคืนใดน้อคุณตา
ขึ้นว่าน
ฝันคืนวานแต่ว่าก็ผิดแปลกอย่างเดียวเนาะ
อืม
เป็นหยังนกตัวนั้นมันคือตาไซใส่
เออเพียงแต่มันตาแดงมันมันก็เดียวเบิ่งเราทั้งสองตัว
ค่ะ
คือจั่ง
ตาแดงมันครึ่งอยู่
คือจั่งสิสูนให้เราบาดหนึ่งนี่บ่
ค่ะ
เออคือมันย้านมัน
คุณตา
ตอน
คือมันย้านเรา
โอ
ตอนกึ่งนั่
หรือมัน
้ คือมันย้าน
น ตอนกึ่งตาใส่นั่นมันดิ่นบ่ลูก
เออ บ่แหล้วมัน มันเฮี้ยงกันอยู่อยู่
อ๋อ มันนิ่ง
ตั้ง
อยู่ในสิ่ง
อืม
กึ่งที่เรา
โอ
กึ้งใส่แต่ว่าบ่ดิ้นนิ่งแม่นบ่
้
เออมันนิ่ง
คะ ค่ะ
มันเฮี้ยงกันเลยเดะ
เพิ่นสิสู้เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
เออ
คันแม่น
เอาสายตาสู้
คันแม่นคืองูกระดักสูเนาะ
เออรักสู
บ่ย่านตาโกงใส่เลย
จั่งใดมันก็ มันก็ดิ้นอยู่เดะทีแรก
อืม
ดิ้นอยู่ แต่ว่ามันไปบ่ได้
ค่ะ
ค่ะ
ออกบ่ได้
บ้านเจ้าของก็เลยไปจับสิ่งขึ้นมา เอ้ามันถูกอยู่ตั่วนี่บ้านก็เลยวางไว้จั่งซี้บ่ทันเอามันออกมาเดะ
ค่ะ
ตากึ่งใส่ในอันนั้นล่ะ
เออมันก็ตากึ่งอยู่ในสิ่งนั่นน่ะ
อืม ตากึ้งตาแดงกีกซีกใส่เนาะ
ตาแดงตาแดงจั่งซี้
ค่ะ
ค่ะ
นกมีหยังสิตาแดงเนาะ
ค่ะ
ค่ะ นกปกติแล้วก็ตาบ่แดงเนาะค่ะ
แต่ตามันก็บ่น้อยบ่ใหญ่ก็ส่ำตา มันบ่แดง
ค่ะ
นกธรรมดา
ค่ะ
ค่ะ
ทำธรรม
แต่ว่ามันผิดแดง
ธรรมศาสตร์นกขุมเนาะตาน้อย
เออธรรมชาตินกขุมมีตัวงามเดะ
ค่ะ
ค่ะ
ๆค่ะ
มีแต่ตัวสมบูรณ์ดีๆนะ
มีแต่ตัวงาม ๆอ้วน ๆ เนาะโอ
ค่ะ
้
ค่ะ
ส่ำลาบแซ่บเลยล่ะ เออ
ค่ะสำหรับเรื่องราวความฝันของคุณตาสิมีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
บ่มี มีส่ำนั้น
โอ้ค่ะ
ค่ะ
ๆ เลขแหน่ค่ะ ทวนตัวเลขแหน่คุณตา
แปดสองแปดหนึ่งนี่นะ
อืม 82 81
เออ เออ
เลขสามตัวก็ 825 บ่คุณตา
แปดห้าสอง
852 อ๋อ
852 ค่ะ
ค่ะ ๆ
ค่ะ
ก็อิหยังล่ะ ถ้าเจ็ดก็เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง
ค่ะ
ค่ะ
ซี้นะ
อืม คัน 7 ก็เอา
7172
71 72 เนาะ
เออ
ค่ะ
คุณตาเนาะ
ค่ะ
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง
คุณตาเพิ่นก็แปลได้ตัวนี้เนาะค่ะเนาะ
ค่ะก็ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขที่ให้ผู้ชมทางบ้านเฮารับชมรับฟังเนาะค่ะ คุณตาขอบคุณค่ะ
ครับครับ
ค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ะ
มาสรุปตัวเลขของคุณตาบุญเนาะค่ะ เลขของคุณตาบุญเพิ่นฝันเห็นนกผีค่ะ เพิ่นฝันเห็นนกผีตาแดงจึงคืงเพิ่นว่าค่ะ คุณตาบุญเพิ่นกะแปดห้าสองแปดสองเจ็ดสองค่ะแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งค่ะหนึ่งหนึ่งเนาะค่ะ เลขของคุณตาบุญสิบเจ็ดมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ป้าบนคนอีสานนำเนเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานกามีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่โศกโศกหมานหมานลำลำรวยรวยหิ่งหิ่งปังปังกับตัวเลขของ คุณตาบุญเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ